เราเริ่มออกเดินทางจากสถานีขนส่งผู้โดยสารขอนแก่น เวลาตามตั๋ว สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น โดยมีปลายทางคือจังหวัดพะเยา เป็นการเดินทางโดยรถทัวร์คนเดียวครั้งแรกที่ไกลที่สุด ในใจก็แอบกลัวเหมือนกัน ถึงแม้ปลายทางจะมีคนมารับก็เถอะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว คนที่ไม่เคยไปไกลบ้านอย่างเรา เห็นอะไรก็ตื่นตาไปหมด แสงอาทิตย์ในยามเย็น ภูเขาที่เห็นได้จากข้างทาง ดูเป็นอะไรที่สวยงามและแปลกตา อย่างว่านะ คนที่ไม่เคยออกไปไหน มาวันหนึ่งคิดอยากออกเดินทางคนเดียว ยิ่งเริ่มค่ำระยะทางเริ่มไกล ก็ทำเอานึกถึงคนทางบ้าน กลัวไปหมด ไม่รู้ว่าไปถึงจะเจออะไรบ้าง ในระหว่างที่ความคิดในหัวเต็มไปหมด ความกังวลของคนไกลบ้าน ความกลัวของนักเดินทางมือใหม่อย่างเรา ก็หยุดไปพักหนึ่งเมื่อรถมาถึงจุดหมายแล้ว สถานีขนส่งผู้โดยสารในเวลาตีสองกว่าๆ เป็นอะไรที่เงียบ ไม่มีรถ ไม่มีคนเลย ยิ่งทำให้ความกลัวของเรามากขึ้นไปอีก แต่ก็ไม่ลืมส่งข้อความบอกทางบ้านว่าถึงที่หมายแล้ว ในระหว่างนี้ก็แค่รอคนมารับ อย่างน้อยก็ยังดีที่ถึงที่หมายปลอดภัยและมีคนพาเที่ยว ในรุ่งเช้าเมื่อออกจากสถานีขนส่งแล้ว เชียงรายก็ไม่ได้ห่างจากพะเยามากนัก จึงมีโอกาสมาแวะเยี่ยมชมวัดร่องขุ่นที่หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ใครมายังจังหวัดเชียงรายต้องแวะมากราบไหว้ขอพร ถ่ายรูปกัน ศิลปะที่วิจิตรงดงามดูแปลกตาผสานวัฒนธรรมล้านนาทางภาคเหนือ บรรยากาศภายในวัดดูสงบ หากใครผ่านมาเชียงรายคงไม่มีใครไม่อยากแวะแน่ๆ รุ่งเช้าวันต่อมา หากไม่มาแวะคงเหมือนมาไม่ถึงพะเยา นั่นก็คือกวานพะเยา โดยฝั่งตรงข้ามจะเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองที่ชาวจังหวัดพะเยาเคารพ กวานภาษาพื้นเมืองหมายถึงบึง กวานพะเยาจึงเป็นบึงน้ำอันกว้างใหญ่สุดสายตา เป็นทะเลสาบน้ำจืดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในภาคเหนือและอันดับสี่ในประเทศไทย นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือพายไปนมัสการหลวงพ่อศิลากลางกวานพะเยา หลวงพ่อศิลาเป็นพระพุทธรูปหินทราย ปางมารวิชัย อายุกว่า ห้าร้อย ปี ค้นพบเมื่อปี สองห้าสองหก ในบริเวณวัดติโลกอารามที่จมอยู่ใต้น้ำ น่าเสียดายที่เราไม่ได้ข้ามฟากไปเนื่องจากเรือยังไม่เปิดบริการในวันที่เราไป ออกจากกวานมาเดินหาของกินที่ตลาดเช้าพะเยา วันนี้ต้องกลับแล้ว ขอบคุณที่ขับรถมาส่งที่บขส.ลำปาง ระหว่างทางเป็นอะไรที่เราชอบมาก ถึงตอนที่มาจะเป็นช่วงที่ไฟไหม้ป่าเกือบทุกวันก็เถอะ แต่ธรรมชาติสวยงามเสมอ
จราจรอยู่ครับโอ้ของจริงได้ไหมครับ
เอาไม่มันก็ต้องดูสิครับ